ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้ แมตต์ลอสื่อ tier หนึ่งเปิดเผยสาเหตุที่ท็อดโบลี่เป็นตัวเต็งในการเทคโอเวอร์เชลซีขณะเดียวกันแคนดิเดตทั้งหมด 4 คนมีโอกาสที่จะคุยกับบอร์ดบริหารของเชลซีในสัปดาห์นี้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของมาร์คเกฮีกองหลังคริสตัลพาเลซที่เชลซีปล่อยออกจากทีม มีรายงานว่าเชลซีมีออปชั่นในการดึงมาร์คเกฮีกลับมาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้ง ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา ผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงเช้าแบบนี้กับ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวของท็อดโบลี่แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครกำลังมองหารถยนต์ที่เป็นรูปแบบของรถยนต์แบบครอบครัวนะครับ แนะนำเลยครับ Suzuki XL7 นะครับ ก็น่าจะเหมาะกับใครหลายๆ คนลองไป Test Drive กันได้หรือว่าลองไปดูโปรโมชั่นดีๆที่ Motor Show นะครับ หรือว่าคลิกไปได้ครับที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ก็เริ่มกันด้วยข่าวของท็อดโบลี่แล้วก็ข่าวอื่นๆที่ต้องบอกว่ามีมาพอสมควรนะครับในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา มีข่าวจาก Sky News ครับสื่อท้องถิ่นเมื่อวานนี้เขาพูดถึงบริษัทที่ชื่อว่า Liberty Media นะครับ Acquisition นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มทุนที่ตกรอบการประมูลในการซื้อเชลซีโดยสาเหตุหลักๆน่าจะมาจากความซับซ้อนของขั้นตอนในการสรุปรายละเอียดข้อเสนอยื่นซื้อในระยะเวลาอันสั้นนะครับมีชื่อของบริษัทนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ตกรอบไปนะครับอันนี้เป็นข่าวจาก Sky News นอกจากนี้ Sky News ยังรายงานว่าทางท่านเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับก็ให้ความสนใจจะยื่นซื้อเชลซีจริงแต่ก็ต้องตัดสินใจไม่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการเข้าร่วมประมูลนะครับสุดท้ายแล้วอีกคนนี้เคยมีข่าวในช่วงแรกๆถ้าใครจำมาได้นะครับเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับแล้วก็เป็นแฟนเชลซีตัวยงเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยข้อเสนอไม่ได้ยื่นเข้ามาอย่างที่เป็นข่าวนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกัน ต้องอย่าสับสนนะครับอันนี้เซอร์จิมแรดคลิฟอีกคนหนึ่งเป็นเซอร์มาร์ตินโบรสตันนะครับอีกคนหนึ่งไม่เหมือนกันนะครับขณะที่แมตต์ลอบอกว่าแคนดิเดตในการซื้อทีมเชลซีเนี่ยได้รับไฟเขียวให้จัดประชุมกับเจ้าหน้าที่ของทีมเชลซีรวมถึงการทัวร์เยี่ยมชมทีมนะครับโดยคาดว่ากิจกรรมนี้น่าจะเกิดขึ้นในต้นสัปดาห์หน้านะครับเพราะฉะนั้นในต้นสัปดาห์หน้าเราอาจจะได้เห็นแคนดิเดตในการ เห็นเจ้าของทีมหลายๆว่าที่เจ้าของทีมนะครับที่เอ่ยชื่อไปไม่ว่าจะเป็นเซอร์มาร์ตินโบรสตันท็อตโบลี่ตระกูลริกเก็ตเนี่ยนะครับได้เข้าประชุมกับเจ้าหน้าที่ของทีมเชลซีอาจจะคุยกับมาเรนากานอฟสกายาคุยกับบรูซบัค ยูเจนี่เทเนบอมพวกนี้นะครับแล้วก็จะได้เข้าไปทัวร์สนามเชลซีด้วยก็น่าเห็นความชัดเจนมากขึ้นขณะเดียวกัน Daily Mail ครับรายงานว่าแคนดิเดตทั้ง4คนเนี่ยได้รับอนุญาตให้ปรับปรุงข้อเสนอซื้อเชลซีใหม่โดยมี2กลุ่มทุนที่พร้อมจะเพิ่มเงินในการดีลการซื้อทีมเพิ่มขึ้นนะครับก็ใน4คนอย่างที่เราว่ากันนะฮะทั้งปายูก้าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูว่าจะมีใครที่จะเพิ่มข้อเสนอผมเชื่อว่าเซอร์มาร์ตินโบรสตันน่าจะเพิ่มอีกคนนึงผมว่าท็อตโบลี่น่าจะเพิ่มส่วนตระกูลริกเก็ตส์เนี่ยผมว่าเนื่องจากเขาโดนต่อต้านจากแฟนบอลอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันผมคาดเดานะครับคิดว่าน่าจะเป็นเซอร์มาร์ตินโบรสตันกับท็อตโบลี่ที่คาดว่าน่าจะเพิ่มข้อเสนอเข้าไปอีกขณะที่แมตต์ลอรายงานเพิ่มเติมครับบอกว่าแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับสตีเฟนปายูก้าเนี่ยอ้างว่าเขาถูกห้ามไม่ให้พูดออกสื่อถึงการซื้อทีมเชลซีนะครับเนื่องมาจากข้อตกลงห้ามเผยแพร่ข้อมูลที่เขาทำเอาไว้เพราะฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าเรื่องของสตีเฟนปายูก้าอาจจะออกมาเงียบมากๆแต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะเป็นตัวเต็งที่จะคว้าเชลซีไปได้สตีเฟนปายูก้าเป็น คนที่มี เขาเรียกอะไรมีหุ้นในทีมอตาลันตาด้วยนะครับซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วเมื่อ2วันที่แล้วถ้าเกิดเชลซีต้องเจอกับอตาลันตาใน UCL อาจจะเกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องลดจำนวนหุ้นในทีมอตาลันตาลงนะครับถ้าเกิดเขาได้เป็นเจ้าของเชลซีจริงๆนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานจาก CBS Sport บอกว่าท็อตโบลี่แล้วก็เซอร์มาร์ตินโบรสตันเนี่ยคือ2ตัวเต็งที่เป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของเชลซีนะครับแม้ว่าตระกูลลิเกตจะยื่นข้อเสนอที่ดีเข้ามาครับแต่พวกเขาไม่เป็นที่นิยมในกลุ่มของแฟนบอลและการไม่ฟังเสียงแฟนบอลจะทำให้ภาพลักษณ์ของสโมสรหรือว่าตัวเขาเนี่ยดูแย่ไปด้วยซึ่งแน่นอนครับผมว่าปัญหาที่ตระกูลริกเกตเจอน่าจะเป็นปัญหานี้แหละเกี่ยวกับการที่แฟนบอลค่อนข้างจะต่อต้านตระกูลนี้อยู่พอสมควรนะครับอันนี้เป็นข่าวจาก CBS Sport ซึ่งเป็นสื่อที่เอียงไปทางเลสเตอร์ซิตี้ซะเยอะนะครับ ขณะที่แมตต์ลอรายงานเพิ่มเติมครับความลึกลับแล้วก็ความไม่ชัดเจนในเรื่องสถานะในตอนนี้ของกลุ่มทุนท่านเซอร์มาร์ตินโบรสตันแล้วก็สตีเฟนปายูก้าเนี่ย ในการที่จะปิดดีลการเทคโอเวอร์เชลซีเนี่ยทำให้กลุ่มทุนของท็อตโบลี่กลายเป็นตัวเต็งในการซื้อทีมเชลซีนะครับอันนี้สื่อ tier หนึ่งอย่างแมตต์ลอบอกเลยนะครับว่าท็อตโบลี่ตอนนี้เป็นตัวเต็งในการซื้อเชลซีนะฮะสาเหตุหลักๆคือยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่สำหรับเซอร์มาร์ตินโบรสตันกับทางด้านของตระกูลริกเกตส์นะครับแล้วก็สตีเฟนปายูก้าพวกนี้คือยังไม่มีความชัดเจนเท่ากับท็อตโบลี่เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าตอนนี้ท็อตโบลี่เป็นตัวเต็งในการเทคโอเวอร์เชลซีนะครับขณะที่ deadline ของการยื่นซื้อเชลซีสำหรับกลุ่มทุนที่เข้ารอบสุดท้ายคือต้องยื่นเข้ามาภายในวันที่ 11 เมษายนนี้โดยการซื้อขายจะจบลงในสิ้นเดือนเมษายนนะครับก็ย้ำเหมือนเมื่อวานครับว่าการซื้อขายเชลซี ดูแล้วน่าจะจบภายในสิ้นเดือนเมษายนนะครับอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเรื่องของกระบวนการด้วยเรื่องโอ้โหเม็ดเงินมันเยอะมหาศาลนะครับหลายคนก็ถามเข้ามาทำไมมันจบช้าจังเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับไม่ได้พูดง่ายๆว่าไม่ได้ซื้อของกันบาท2บาทเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะครับโอ้โหทั้ง การต้องคุยกับรัฐบาลอังกฤษเสร็จปุ๊บเดี๋ยวต้องคุยกับโรมันอับราโมวิชต้องอะไรโอ้หลายอย่างครับอาจจะถือว่าเร็วแล้วนะครับเนี่ยจบในปลายเดือนเมษายนซึ่งก็ทันจบฤดูกาลเพราะฉะนั้นช่วงซัมเมอร์เราอาจจะได้เห็นกลุ่มทุนกลุ่มใหม่ในการทุ่มข้อเสนอซื้อนักเตะก็เป็นไปได้นะครับขณะเดียวกันครับเดลี่เทเลกราฟบอกว่าสิ่งที่แฟนบอลเชลซีแสดงออกในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยรัฐบาลอังกฤษก็รับรู้นะครับและยิ่งเสียงแฟนบอลดังเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นอันนี้กำลังจะส่งสัญญาณเตือนไปหาตระกูลริกเก็ตนะครับยิ่งถ้าส่งเสียงต่อต้านเท่าไหร่เนี่ยตระกูลริกเก็ตก็มีโอกาสที่จะพลาดในการซื้อเชลซีมากขึ้นเท่านั้นนะครับขณะที่นิซ่าคิเซล่ารายงานว่าการลงเล่นให้อังกฤษนัดแรกของคอนอร์กาลาเกอร์เนี่ยนั่นเป็นการลงเล่นในระบบที่เหมือนกับแผนการเล่นของทีมเชลซีเลยนะครับแกก็ทำได้1แอสซิสต์นะครับ ก็แอสซิสต์ให้กับลุคชอยิงประตูตีเสมอสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับส่วนข่าวซื้อขายอื่นที่น่าสนใจครับจาก Give Me Sport ครับบอกว่าเชลซี ในเงื่อนไขซื้อมาร์คเกฮีกลับมาเนี่ยด้วยค่าตัวเท่ากับข้อเสนอในการซื้อตัวจากนักเตะนะครับหากคริสตัลพาเลซตัดสินใจขายนักเตะออกจากทีมคือเชลซีมีออปชั่นนะเขาว่าอย่างนั้นนะในการดึงตัวมาร์คเกฮีกลับมานะครับนอกจากนี้ครับสื่อในอิตาลีอย่างตุโต้เมอร์คาโตรายงานว่าราฟินญาเนี่ยมีค่าฉีกสัญญา2ออปชั่นคือปกติที่75ล้านยูโรและจะลดลงเหลือ25ล้านยูโรถ้าลีดส์ตกชั้นโดยสัญญาส่วนตัวเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรครับแล้วก็นักเตะสนใจจะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาอยู่แล้วในขณะที่เชลซีและแมนยูก็ติดตามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้เช่นกันนะครับก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วราฟินญาจะย้ายไปบาร์ซ่าจริงหรือเปล่านะครับแต่เชื่อว่าดูแล้วลีดส์ไม่น่าตกชั้นนะครับถ้าลีดส์ไม่น่าตกชั้นนี่บาร์ซ่าโอกาสที่จะจ่ายค่าตัวของราฟินญานี่มหาศาลแน่นอนนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยนะคลิปท่าดีใจของคริสเตียนพูลิซิชครับแหมแกทำแฮตทริกได้นะครับในเกมที่ชนะปานามานะครับแหมไปเล่นทีมชาตินี่ฟอร์มดีเหลือเกินแต่ว่ากับเชลซีนี่ก็ช่วงหลังก็ฟอร์มดีขึ้นต้องยอมรับนะครับแต่ทีมชาตินี่แกเป็นกัปตันทีมด้วยแล้วก็ทำแฮตทริกได้ในนัดที่เจอกับปานามาก็ขอให้ประคองฟอร์มแบบนี้กลับมากับสโมสรเพราะเดี๋ยวเรามีโปรแกรมในอีกผมเอาโปรแกรมอีก5นัดถัดไปให้ดูครับว่าเชลซีมีโปรแกรมที่ต้องบอกว่าไม่หนักเพื่อนๆวิเคราะห์ดูครับว่า5นัดต่อจากนี้ของเชลซีเนี่ยจะสามารถเก็บชัยชนะได้กี่นัดแล้วก็เก็บได้กี่คะแนนลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ข่าวมีประมาณนี้จริงๆแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ